ตอนตั้งสิบเดือนเลยนะ
โอ้ย น่ากินมากครับ หมายถึงไข่เจียวด้วยนะ
ไปไหนก็ไปไป
อยู่กับพระเอกเรื่องนี้ไม่อดตายแล้วเว้ย ตำส้มตำให้กินได้ด้วย
ได้ ขอแค่บอก
เออ หน้าตาดีไหมฮะ
ผมมาหน้าตาดี
พี่เข้มจะทำส้มตำปลาร้าอนุบาลให้ทานครับ
บ้าน บ้าน
ประทับใจมากเลย
ไม่ปลาร้าเพราะฉะนั้นต้อง แค่นี้ก่อน
สูตรเด็ดจากจังหวัดไหนครับปหนึ่งนะ
ตอนหนึ่ง
เจ้าเมื่อกี้เอ่อระดับไหน
เจ้าที่แล้วไปประมาณปสี่
ปสี่
อันนี้ปหนึ่ง
เอ่อปหนึ่งกินเผ็ดไม่เก่งนะครับ นี่ กิจกรรมใครกิจกรรมมันนะฮะ หนุ่มๆก็เล่นบาสกันไป <laughs> มะเหมี่ยวก็ดูกล้องวงจรปิดสากกระเด้งอยู่ <laughs> แชทเอาแชท เจ้าโน้นครับ เผลอยังสวย มุกดากำลังช็อปออนไลน์อยู่ฮะ ช็อป ช็อปเสื้อผ้าอยู่ครับ